สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้วิทยาศาสตร์กายภาพฟิสิกส์นะครับ ก็มาพบกับเรื่องคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ เรื่องสุดท้ายสำหรับเทอมนี้นะครับ หัวข้อที่สำคัญที่เราจะเรียนกันวันนี้นะครับ ก็คือส่วนประกอบของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ มีอะไรบ้างนะครับ มันคืออะไร แล้วเราก็จะไปดูหลักการทำงานของอุปกรณ์ที่ใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเลยนะครับ ไม่ได้สนใจว่าเราจะต้องคำนวณ การเคลื่อนที่ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอย่างยากๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไปดูการทำงานของอุปกรณ์เลยนะครับ ที่ใช้คลื่นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ สาม ท้ายสุดเลยนะครับ การสื่อสารโดยการใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ โอเค เรื่องของคลื่นนะครับ อย่างที่ทราบมาแล้วเราเรียนเรื่องคลื่นกลมาเรียบร้อยนะครับ คลื่นเกิดจากการรบกวนนะครับของสิ่งสิ่งหนึ่ง แล้วมันทำให้เกิดการแผ่ขยายของพลังงานนะครับ ออกไปจากจุดนั้น อย่างเช่นคลื่นน้ำ คลื่นเสียงนะครับ แล้วก็หรือเป็นคลื่นการสะบัดเชือกนะครับ ต่อมานะครับ ถ้าเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ มันคืออะไร มันก็คือการรบกวนนะครับ อนุภาคที่มีประจุไฟฟ้านั่นเองนะครับ พอรบกวนมันปั๊บ มันก็จะเกิดการแผ่พลังงานออกไปนะครับ ในรูปของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ ไอ้เจ้าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านั้นก็ประกอบไปด้วยสนามสองสนามนะครับ ก็คือเป็นสนามของแม่เหล็ก แล้วก็เป็นสนามของไฟฟ้า ซึ่งเหนี่ยวนำให้เกิดกันและกัน และที่สำคัญนะครับ คุณสมบัติของมันของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก็คือ มันสามารถเดินทางไปไหนต่อไหนได้โดยไม่ต้องอาศัยตัวกลางนะครับ นั่นคือมันสามารถวิ่งไปได้ในสุญญากาศ ไม่เหมือนกับคลื่นเสียงนะครับ ที่เราจะคุยกันเราต้องใช้อนุภาคของอากาศรอบๆตัวเราในการส่งถ่ายพลังงานจาก จากเรานะครับ ไปหาเพื่อนนะครับ โอเคนะครับ โอเค อันนี้คือลักษณะนะครับของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ มันก็จะมีทิศทางเป็นคลื่นตามขวางนะครับ ชนิดของคลื่นมัน โอเค การหาความยาวคลื่นก็เหมือนเดิมนะครับ จากสันถึงสันนี่เป็นความยาวคลื่นนะครับ ทิศทางของสนามแม่เหล็กนะครับ ก็จะมีทิศขวางการเคลื่อนที่นะครับของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า แล้วก็ทิศทางของสนามไฟฟ้าก็ขวางเหมือนกันนะครับ ทั้งสามอย่างนี้ตั้งฉากกันนะครับ อันนี้เป็นทิศทางการเคลื่อนที่นะครับ มันจะเคลื่อนที่ไปทางขวานะครับ แต่ว่าสนามไฟฟ้ามันจะขึ้นลงแล้วก็ซ้ายขวาตั้งฉากกันนะครับ ทั้งสามอย่างนี้เลยนะครับ มันก็เลยเป็นคลื่นนะครับ ชนิดตามขวางนั่นเองโอเคนะครับ ทีนี้ไปดูความเร็วของมันนะครับ โดยปกติแล้วในสุญญากาศคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจะมีความเร็วอยู่ที่ สามแสน กิโลเมตรต่อวินาทีนะครับ หรือว่า สามคูณสิบกำลังแปด เมตรต่อวินาทีนั่นเอง พอถัดมาถ้าอยู่ในอากาศนะครับ ก็ใกล้เคียงกันนะครับ ต่ำลงมาเล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าเป็นน้ำนะครับ มันก็จะลดต่ำลงมา เราจะสังเกตว่าถ้ามันวิ่งเข้าไปใน ตัวกลางที่มีความหนาแน่นมากขึ้นนะครับ ความเร็วจะลดลงนะครับ จนถึงกระทั่งเป็นเพชรนะครับ ก็จะเหลือแค่ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน กิโลเมตรต่อวินาที แต่ก็ยังถือว่าเร็วนะครับ หนึ่งวิไปนู่นนะครับ แสนกิโลเมตร เร็วนะ โอเคนะครับ ทีนี้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามีชนิดอะไรบ้างนะครับ มาดูกันจากแผนภาพนี้นะครับ ในสุญญากาศนะครับ เทียบกันในสุญญากาศนั้นความเร็วเท่ากันแหละนะครับ แต่ว่าความถี่แล้วก็ช่วงความยาวคลื่นจะต่างกันนะครับ ไอ้ช่วงความยาวคลื่นแล้วก็ความถี่แต่ละช่วงที่เราเห็นเนี่ยนะครับ แก๊งนี้เราเรียกกันว่าสเปกตรัมของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ ก็จะมีอยู่เจ็ดตัวนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เป็นชนิดของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ เป็นชื่อของมัน นี่เป็นความยาวคลื่นนะครับ ในระดับเมตรนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เป็นการเทียบวัสดุนะครับ หรือว่าขนาดนะครับ ที่เทียบเท่ากับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ ชนิดนั้นนะ เป็นความยาวคลื่นนะครับ โอเค ส่วนด้านล่างเป็นความถี่นะครับ มาที่คลื่นแรกนะครับ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดแรกนะครับ เขาก็จะแบ่งตามความยาวคลื่นออกมาเป็นส่วนๆนี้ครับ เจ็ดส่วนนะครับ ก็คือคลื่นวิทยุนะครับ หรือว่า เรดิโอ ขนาดความยาวคลื่นของมันคือ สิบกำลังสาม เมตรนะครับ ก็ความยาวคลื่นหนึ่งลูกคลื่นของมันก็เทียบเท่ากับตึก หรือว่าอาคารปลูกสร้างขนาดใหญ่เลยนะครับ มีความถี่อยู่ที่ สิบกำลังสี่นะครับ เฮิรตซ์ โอเคนะครับ ต่อมาเป็นคลื่นไมโครเวฟนะครับ ไมโครเวฟความยาวคลื่นก็จะหดสั้นลงมานะครับ ส่วนความถี่จะเพิ่มมากขึ้น คลื่นไมโครเวฟความยาวของมันก็อยู่ในระดับนะครับ รูปร่างของคนนะครับ ของสัตว์รอบตัวเรานะครับ ประมาณนี้ และถัดมานะครับ เป็นอินฟราเรดนะครับ อินฟราเรดนะครับ red คือสีแดงนะครับ อินฟราก็คือเป็น เป็นคลื่นใต้สีแดงนะครับ เราจะเห็นว่านี่คือเป็นช่วงสีแดงนะครับ ช่วงสีม่วงนะครับ ฉะนั้นแสงถัดมานะครับ อ่า คลื่นถัดมาก็คือแสงนะครับ หรือว่า visible light ก็คือเป็นช่วงคลื่นที่เราสามารถมองเห็นมันได้ด้วยตาเปล่านะ นั้นเราจะเห็นว่าแถบสเปกตรัมตรงนี้นะครับ มันเป็นสีที่จะบอกว่าสีดำก็ ก็ไม่รู้ว่าเป็นสีดำหรือเปล่า เนื่องจากว่าเรามองไม่เห็นมันนะครับ เราจะบอกเป็นสีดำมันก็ ก็ถูกไม่ชัวร์นะครับ ก็คือเรามองไม่เห็นนะครับ แต่ช่วงนี้เรามองเห็นนะครับ ช่วงที่ตาเรามองเห็นก็คือเป็นช่วง visible light นะครับ ช่วงแสงนะครับ แสงขาวแสงอาทิตย์นี่แหละนะครับ ก็จะประกอบด้วยกันเจ็ดสี ม่วงขาวน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง เหมือนเรื่องแสงสีที่เราเคยเรียนมาก่อนหน้านี้นะครับ ถัดมานะครับ อัลตราไวโอเลตนะครับ ไวโอเลตคือสีม่วงนะครับ อัลตราก็คือเหนือม่วงขึ้นไปอีกนะครับ ก็จะมีความยาวคลื่นที่หดสั้นลงนะครับ แต่พลังงานก็จะสูงขึ้นมากขึ้นนะครับ ความยาวคลื่นสั้นนะครับ พลังงานจะค่อยๆเพิ่มมากขึ้น จนไปถึง เอ็กซเรย์ แล้วก็รังสีแกมมา ซึ่งมีความยาวคลื่นที่สั้นที่สุด แต่ว่าพลังงานในการทะลุทะลวงสูงสุดนะครับ เจ็ดตัวนะ โอเค ทีนี้มาดูพลังงานนะครับ เห็นไหม ช่วงนี้นะครับ ช่วงคลื่นวิทยุนะครับ ความยาวคลื่นยาวนะครับ แต่ว่าพลังงานต่ำ ส่วนช่วงฝั่งขวามือนะครับ ทางรังสีแกมมา พลังงานสูง ความถี่สูงนะครับ ความยาวสั้นนะครับ พลังงานในการทะลุทะลวงสูง โอเคนะครับ อ่ะ นี้เรารู้จักคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าพอสมควรแล้วนะครับ เราก็ไปดูวิธีการใช้งานนะครับ อุปกรณ์ต่างๆที่ใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ อันดับแรกนะครับ หนึ่ง เป็นเครื่องควบคุมระยะไกลนะครับ หรือว่า รีโมทคอนโทรล นั่นเอง รีโมทคอนโทรล โดยทั่วไปเราก็จะใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ อันดับแรกเลยที่เราเห็นทั่วไปก็คือเป็นช่วงอินฟราเรด อินฟราเรดเราก็ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่านะครับ นี่ตาเราจะมองเห็นแบบนี้นะครับ คือมองมองไม่เห็นว่ามันมีแสง แต่ถ้าเราใช้โทรศัพท์นะครับ เปิดกล้องแล้วส่องดูนะครับ เราจะเห็นว่ามันเป็นลำแสงออกจะสีม่วงๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ลองกด กดเปิดช่องทีวีสักช่องหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาโทรศัพท์มือถือเปิดไปส่องดูนะครับ เปิดกล้องแล้วก็ส่องดู แล้วก็จะเห็นเป็นลักษณะนี้นะครับ เราต้องใช้โทรศัพท์มือถือมือถือเป็นช่องทางในการช่วยนะครับ ว่ามันมีแสงไหมนะครับ รีโมทนี่มันพังหรือยังนะครับ มันก็จะทำงานนะครับ รีโมทก็ส่งนะครับคำสั่งไปยังตัวเครื่องรับนะครับ ก็จะทำงานตามคำสั่งตามปุ่มที่เรากดลงไป อันต่อมานะครับสำหรับเครื่องควบคุมนะครับ ระยะไกลอื่นๆเราจะใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เป็นช่วงคลื่นอันอื่นนะครับ ซึ่งจะใช้ช่วงเป็นช่วงคลื่นวิทยุนะครับ เครื่องเป็นช่วงคลื่นวิทยุแทน อย่างเช่นคีย์บอร์ดนะครับ เมาส์ไร้สายนะครับโดรนนะครับ ในการควบคุมอะไรพวกนี้จะเป็นคลื่นวิทยุ เนื่องจากว่ามันจะสามารถควบคุมได้ระยะไกลที่มากขึ้นกว่าอินฟราเรดนั่นเอง โอเคนะครับ ต่อมานะครับ หลักการทำงานของเครื่องถ่ายภาพเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะครับ อันนี้ไปเอ็กซเรย์มาแล้วนะครับ ครั้งก่อนครูไม่สบายนะครับ ผ่าไส้ติ่งเข้าไอ้เครื่องนี้เลยนะครับ ซี ที สแกน เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะครับ หน้าที่ของมันทำอะไรนะครับ มันคือเครื่องเอ็กซเรย์นั่นแหละนะครับ แต่มันจะไม่ใช่เอ็กซเรย์ในแบบ ในแบบที่เอ็กซเรย์ปกตินะครับ ก็จะมีความสามารถในการเอ็กซเรย์ในรูปแบบ สาม มิตินะครับ เนื่องจากว่ามันก็จะมีเครื่องวัดนะครับ รอบตัวเราก็จะมานอนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีเครื่องวัดมุมนี้ มุมนี้ มุมนี้นะครับ เรื่อยๆนะครับ เพื่อดูว่า วินิจฉัยว่าตรงนั้นนะครับ สมควรผ่าไหมนะครับ อย่างเช่นที่เป็นไส้ติ่งเนี่ยนะครับ ก็เป็นวินิจฉัยว่าเป็นไส้ติ่งหรือเปล่านะครับ ไส้ติ่งมันอักเสบหรือเปล่า หรือว่าแค่ลำไส้อักเสบ ถ้าลำไส้อักเสบก็ไม่ต้องผ่า นะครับ ก็แค่ให้ยาไปกินนะครับ ก็น่าจะรักษาได้แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นไส้ติ่ง มันต้องผ่านะครับ เนื่องจากว่าจะปล่อยไว้ นานเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ได้ ถ้าไส้ติ่งแตกนะครับ เนื่องจากว่าแบคทีเรียมันจะแพร่กระจายเข้าสู่เส้นเลือด ทำให้ทำให้เสียชีวิตได้เลย นะครับ ก็จะสร้างออกมาเป็นรูปแบบ สาม มิติได้นะครับ ให้รายละเอียดมากกว่าเครื่องเอ็กซเรย์ปกติ นะครับ ซึ่งมันเป็นรังสีเอ็กซเรย์นะครับ มันเป็น สอง รังสีขวาสุดซึ่งมีพลังงานทะลุทะลวงสูงมากนะครับ ฉะนั้นสตรีที่มีครรภ์นะครับ ไม่ควรจะอยู่ใกล้เจ้าเครื่องนี้ นะครับ ต่อมานะครับ เครื่องถ่ายภาพการสั่นพ้องแม่เหล็กนะครับ หรือว่าเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ วิธีการก็คือสแกน อวัยวะภายในร่างกายเหมือนกันกับ ซี ที สแกนนั่นแหละนะครับ แต่ว่าเราจะไม่ใช้ ช่วงคลื่นที่มันอันตรายนะครับ ไอ้พวกแกมมา นะครับ รังสี X พวกนั้นไม่ได้ใช้นะครับ เจ้าเครื่องนี้จะใช้ คลื่นวิทยุแทนนะครับ เราจะเห็นว่าเครื่องวิทยุจะอยู่ซ้ายสุดเลยนะครับ พลังงานต่ำ แต่ว่าในเมื่อพลังงานต่ำนะครับ เขาก็จะมีการออกแบบทางวิศวกรรม แล้วก็ทางฟิสิกส์นะครับ ใช้ความรู้ขั้นสูงมากเลย ในการสร้างไอ้เจ้าเครื่องนี้ขึ้นมานะครับ และราคามันก็แพงด้วย นะครับ ก่อนที่จะไปดูหลักการทำงานของมันนะครับ ก็ให้ความรู้เกี่ยวกับพื้นฐาน นิดหน่อยนะครับ เพื่อเอาไปประกอบกับการบรรยาย ในการอธิบายหลักการทำงานนะครับ เราต้องการสแกนตัวเรานะครับ เราก็ต้องมาดูก่อนว่าตัวเรานั้นมันประกอบขึ้นมาด้วยอะไรนะครับ อ่าสมมติว่าสแกนสมองนะครับซูมสมองก็เจอสมอง แล้วซูมเข้าไปในสมองอีกก็จะเห็นโมเลกุลของ ธาตุนะครับ เป็น เป็นน้ำนะครับ น้ำก็จะประกอบไปด้วย เอช ทู โอ นะครับ แล้วก็ มันก็จะมีไฮโดรเจนนะครับเป็นส่วนมากในร่างกายของเรานะครับ พอเราซูมเข้าไปอีกไอ้เจ้าไฮโดรเจนเนี่ยมันคือโปรตอนหนึ่งตัว ซึ่งมีประจุบวก แล้วก็มีอิเล็กตรอนวิ่งวุ่นวายอยู่รอบตัวมันนะครับ ดังนั้นไอ้โปรตอนเนี่ยไม่ได้วิ่งวุ่นวายเหมือนอิเล็กตรอนนะครับ มันก็จะเป็นตัวที่เราเอาไว้ใช้วัดค่า นะครับ วัดค่ามัน ในเมื่อมันมีประจุนะครับเป็นบวกมันก็จะเสมือนว่ามันเป็นแม่เหล็กชิ้นเล็กๆตัวหนึ่งเต็มกระจายอยู่ภายร่างกายเราเลยนะครับ โอเค มันเป็นแม่เหล็กนะ เล็กๆ ทีนี้หลักการทำงานนะครับ ไออุโมงค์นี้มันจะสร้างแม่เหล็กความเข้มสูงมากนะครับ ดังนั้นแม่เหล็กที่ใหญ่ก็จะส่งผลให้แม่เหล็กเล็กนะครับ มัน เปลี่ยนทิศทางของทิศของมันไปตามแม่เหล็กที่มีกำลังที่มีขนาดสนามแม่เหล็กเยอะๆนะครับ ความเข้มสูง โปรตอนในไฮโดรเจนนะครับ มันก็จะเรียงตัวตามทิศทาง สมมติว่ามีสนามแม่เหล็กที่ ทำให้โปรตอนตัวนี้นะครับเป็นทิศทางแต่เดิมมันก็อาจจะมีทิศทางตามลูกศรนะครับเป็นแบบนี้ แล้วพอเราให้ความเข้มสนามแม่เหล็กสูงๆนะครับไปทิศทางเดียวมันก็จะเบนสมมติว่าเป็นทิศทางนี้นะครับเบนขึ้น ตั้งตรงนะครับทุกตัวเลยในร่างกายเรานะครับ ทิศสนามแม่เหล็กของมันก็จะชี้ขึ้นเหมือนกันหมดทุกตัว นะครับจากนั้น เราจะส่งคลื่นวิทยุนะครับ คลื่นวิทยุ นะ ส่งคลื่นวิทยุเข้าไปในขั้นตอนนี้เพื่อให้เกิดการสั่นพ้องของโปรตอนนะครับ พอเกิดการสั่นพ้องปั๊บ มันก็จะพยายามเรียงตัวเองใหม่ นะครับ มันพยายามเรียงตัวเองใหม่อ่ะแต่ก่อนที่มันถูกสนามแม่เหล็กทำนะครับเข้มๆให้ชี้ขึ้นอยู่ตลอดเวลา มันก็เกิดการสั่นพ้องแล้วก็เรียงตัวใหม่นะครับก็อาจจะเบี่ยงเบนลงมา ฝั่งนี้ก็ได้นะครับหรือว่าฝั่งไหนก็ได้นะครับ มันเบี่ยงลงมา โอเคนะครับ สั่นพ้องปั๊บเปลี่ยนเบี่ยงเบนลงมานะครับ ถัดไปนะครับ เราก็หยุดส่งคลื่นวิทยุครับ หยุดทำให้มันเกิดการสั่นพ้อง โอเคนะครับไอ้เจ้าโปรตอนสีน้ำเงินเนี่ยไอ้สีแดงเนี่ยนะครับ หลังจากที่มันเปลี่ยนมาเป็นสีน้ำเงินทิศทางทางสนามแม่เหล็กของมันนะครับ ขั้วแม่เหล็กของมันเนี่ยนะ เดี๋ยวเปลยนะ มันก็พยายามกลับตัวนะครับพยายามกลับไปอยู่ที่ ทิศทางสีแดงเหมือนเดิม นะครับในการพยายามกลับตัวของมันนะครับ มันก็จะปล่อยคลื่นวิทยุออกขึ้นมานะครับก็ปล่อยคลื่นวิทยุออกขึ้นมา ไอ้คลื่นตัวนี้นะครับเราจะตรวจวัดมัน นะครับเราตรวจวัดมันออกมา ซึ่งนะครับ บริเวณที่ เป็นของแข็งนะครับเนื้อเยื่อที่มันเป็นของแข็งกับเป็นของเหลว เวลาในการกลับตัวมันจะไม่เท่ากัน นะครับเราก็จะใช้ detector นะครับหรือว่าตัวสแกนเนอร์ วัดนะครับ ช่วงคลื่นวิทยุที่ปล่อยออกมานะครับในเวลาที่ต่างกันทำให้เราสามารถสร้างภาพ ต่างๆจำลอง ภาพเนื้อเยื่อในสมองพวกนี้ได้ชัดเจนมากขึ้นเนื่องจากว่าไอ้เจ้าโปรตอนนี้มันขนาดเล็กมาก นะครับเราก็จะได้ข้อมูลที่ละเอียดยิบเลยนะครับก็จะเห็นว่า สมองตัวนั้นนะครับมันมีเส้นเลือดอุดตันอะไรตรงไหนไหมนะครับตามหลักการแพทย์นะครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับ เป็นเครื่องสแกนเหมือนกันนะครับถูกเรียกว่าเครื่องเพชรนะครับ ทุกเครื่องก็คือใช้สแกนเหมือนกันแต่ว่าเราจะใช้รังสีที่ไม่เหมือนกัน นะครับรังสีก็จะมี ความรุนแรงนะครับ ความรุนแรงในการทะลุทะลวงในการทำให้เซลล์ผิดปกติอะไรต่างๆต่างกันนะครับอันนี้ก็จะใช้รังสีที่ มีความสามารถในการทะลุทะลวงสูงมากเลยนะครับพลานุภาพมันก็จะเหมาะสมเลยในการเหมาะสมในการวินิจฉัยมะเร็ง นะครับ ถ้าเราใช้ร่วมกับรังสี X นะครับ ก็เป็นรังสีที่มีอำนาจการทะลุทะลวงสูงเหมือนกันนะครับ ก็จะเรียกว่าเครื่อง เพท ซี ที นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เอาไว้วินิจฉัยเซลล์มะเร็งนะครับ เครื่องเพชร หลักๆการทำงานของเครื่องอุปกรณ์ สาม เครื่องในการสแกนนี้ก็อยากให้รู้ว่ามันใช้รังสีอะไรนะครับ มันใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอะไรนั่นเองนะครับ ถ้าเป็น ซี ที สแกนใช้รังสีนะครับที่อยากให้รู้ ถ้าเป็นเพชรนะครับใช้แกมมา แต่ถ้าเป็น เอ็ม อาร์ ไอ เมื่อกี้ เราจะใช้เรดิโอนะครับ คลื่นวิทยุโอเคนะครับ แยกให้ออกเฉยๆนะครับว่า สาม เครื่องนี้มันใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอะไรโอเคนะครับโอเคไอ้เจ้าเครื่องนี้ก็จะสร้างภาพสามมิติได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราจะเอาไปวินิจฉัยเรื่องมะเร็ง แล้วก็ใช้รังสีที่มันรุนแรงนะครับ ต่อมานะครับ ทีนี้เป็นการสื่อสารด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแล้วนะครับ ไม่ใช่อุปกรณ์ที่ใช้เครื่องแม่เหล็กไฟฟ้าพวกนั้นนะครับ ในการใช้ประโยชน์ โอเค ทีนี้การสื่อสารนะครับ เขาใช้คลื่นอะไรบ้างในการสื่อสารอันดับแรกก็คือคลื่นวิทยุนะครับ ต่อไปใช้คลื่นไมโครเวฟนะครับ ไมโครเวฟในการสื่อสาร แล้วก็ใช้คลื่นแสงที่ตาเรามองเห็นนี่แหละนะครับ ในการสื่อสาร สาม ตัวนี้นะครับ เราก็ไปเจาะรายละเอียดนิดนึงดูว่าคลื่นไมโครเวฟเนี่ยนะครับ ใช้ทำอะไรบ้างนะครับ วิทยุใช้ทำอะไรบ้าง แสงที่ตามองเห็นใช้ทำอะไรบ้าง โดยการส่งสัญญาณก็จะมีอยู่ สอง ชนิด ก็คือเป็นแอนะล็อกแล้วก็ดิจิตอลนะครับ หนึ่งเลยนะครับ การสื่อสารโดยการใช้คลื่นวิทยุนะครับ เป็นคลื่นแรกเลยที่มีความยาวคลื่นสูง พลังงานต่ำนะครับ ทะลุทะลวงได้น้อยโอเคนะครับ อันนี้ก็จะมักเป็นการสื่อสารโดยการกระจายข่าวสารนะครับ ก็คืออยากให้เราที่อยู่ตรงเนี้ยนะครับ ไปให้คนที่อยู่อีกจังหวัดหนึ่งได้ยินเรานะครับ ก็อาศัยคลื่นวิทยุในการเป็นตัวช่วยส่งเสียงเราผ่านไปนะครับ โอเค รูปแบบการสื่อสารก็จะมีอยู่หลายรูปแบบนะครับ อันดับแรกนะครับ คือการกระจายสัญญาณเสียงนะครับ ผ่านสถานีวิทยุโอเคนะครับ เป็น ดี เจ ก็ว่าไปนะครับ หลักการทำงานก็คือเราพูดออกมาก่อน พูดใส่ไมโครโฟนนะครับ พูดออกมาปั๊บนะครับ ไอ้เจ้าไมโครโฟนก็แปลงสัญญาณเสียงเป็นสัญญาณไฟฟ้านะครับ แล้วก็ไปผสมกับสัญญาณคลื่นวิทยุ แล้วก็ไปเข้าเครื่องขยายให้มันกำลังแรงมากขึ้นเพื่อส่งกระจายไปที่พื้นที่อื่นๆที่ห่างไกลจากตัวส่งนะครับ แล้วก็ต้องมีเครื่องรับสัญญาณนะครับจากที่อื่นนะ จากนั้นนะครับกระจายสัญญาณออกไปนะครับ จากเครื่องรับสัญญาณก็คือจากวิทยุเรานั่นเองนะครับ ก็จะส่งออกมาเป็นเสียงนะครับ โอเค เริ่มต้นเสียงนะครับ ผ่านคลื่นวิทยุสุดท้ายก็กลายเป็นเสียงนะครับ แปลงกลับมาเหมือนเดิม สัญญาณคลื่นวิทยุก็จะมีกันอยู่ สอง ระบบนะครับ ที่เราฟังวิทยุกันในรถยนต์นะครับ หรือว่าในสมัยก่อนนะครับ ที่ยังไม่ได้มีการติดต่อสื่อสารที่มันไร้พรมแดนขนาดนี้นะครับ ก็จะมีระบบ เอ เอ็ม นะครับ หรือว่า Amplitude Modulation นะครับ เราจะเรียกกันว่าระบบวิทยุ เอ เอ็ม ก็จะเกี่ยวข้องกับ Amplitude นะครับ อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นระบบ เอฟ เอ็ม นะครับ หรือ Frequency Modulation นะครับ เรียกว่าเป็นระบบวิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับ สองอย่างนี้ก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับ ไอ้เจ้า เอ เอ็ม เนี่ยมันก็จะสามารถส่งสัญญาณขึ้นไปได้ครอบคลุมนะครับ ได้ไกลกว่า แต่ว่ามีข้อเสียคือมันถูกรบกวนได้ง่ายนะครับ เช่นเวลาฝนตกฟ้าร้องพวกนี้นะครับ คลื่นก็จะเพี้ยนไปเยอะนะครับ แต่ถ้าเป็น เอฟ เอ็ม นะครับ ก็จะใช้ใช้ความถี่นะครับ ผสมคลื่นเสียงเข้ากับความถี่นะครับ อันนี้ลองดูนะครับ อันนี้สัญญาณเสียงนะครับที่ปล่อยออกไปนะครับ อันนี้คลื่นวิทยุนะครับ พอเอาเสียงผสมกันนะครับ ด้วยระบบ เอ เอ็ม นะครับ มันก็จะเป็นลอนคลื่นแบบนี้นะครับ อันนี้ส่งไปได้ไกล ครอบคลุมพื้นที่กว้างนะครับ ผ่านสิ่งกีดขวางได้ดีเลยแหละนะครับ มันก็เลยไปได้ไกล แต่รบกวนได้ง่ายเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเป็นความถี่นะครับ มันก็จะเป็นช่วงคลื่นที่มีช่วงบีบอัดช่วงขยายนะครับ อันนี้สัญญาณชัดแจ๋ว แต่ว่าส่งไปได้ในระยะพื้นที่ที่ไม่ได้มากนะครับ ไม่ได้ไกลมาก ต่อมานะครับ แบบที่สองนะครับ การสื่อสารโดยการอาศัยคลื่นวิทยุเหมือนกัน ก็คือการการโทรศัพท์หากันเนี่ยนะครับ ซึ่งยุคเราก็ไม่ค่อยจะโทรศัพท์เท่าไหร่นะครับ เราจะ ไลน์ Facebook อะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่ว่าในยุคก่อนหน้าเรานะครับ ถ้าเราอยากจะโทรศัพท์หาใครสักคนนะครับ มันก็จะมีการแบ่งเซลล์นะครับ เสาสัญญาณในแต่ละพื้นที่นะครับ อันฝั่งนี้ภาคเหนือนะ โซนภาคเหนือนะครับ อยากจะคุยกับคนภาคกลางนะครับ อยู่ฝั่งนี้ เขาก็ต้องตั้งเสานะครับ ให้มันรับส่งสัญญาณต่อกันไปต่อกันมา จนกระทั่งมาถึงเสาสัญญาณนะครับ ในบริเวณพื้นที่ที่นะครับ ใครคนนั้นอยู่แบบนี้นะครับ ในการส่งสัญญาณกลับมา เขาจะเรียกว่าเซลล์นะครับ เป็นสถานีนะครับ คอยส่งต่อสัญญาณโอเคนะครับ ซึ่งปัจจุบันการส่งสัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่นั้นถูกพัฒนาให้มีการทันสมัยนะครับ อย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ไปถึงยุค หกจี แล้วนะครับ ห้าจี ว่าเรียกว่าเร็วแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังพัฒนา หกจี นะครับ มันมีประโยชน์อะไรในการพัฒนานะครับ เกี่ยวกับเรื่อง Internet of Things นะครับ หมายความว่าอะไรนะครับ Internet of Things ก็คือเราสามารถควบคุมนะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ในระยะไกลได้เลยนะครับ เช่นถ้าครูมีญาติอยู่ที่อเมริกานะครับ เขามาพักผ่อนที่เมืองไทยนะครับ เขาสามารถ กด โทรศัพท์มือถือนะครับ เปิดไฟปิดไฟเปิดพัดลมที่บ้านเขาที่อเมริกาได้เลย นะครับ โอเค ถัดมาก็คือเราสามารถ ทำให้ ภาพคมชัดได้มากขึ้นนะครับ การรับส่งข้อมูลได้รวดเร็วมากขึ้นนะครับ มีระบบนะครับ การจัดเก็บข้อมูล Big Data นะครับ ที่ดีมากขึ้นนะครับ แล้วก็รองรับการใช้งาน ที่สูงขึ้นนะครับจำนวนการใช้งานของผู้คนในโมดูลนั้น มากขึ้น โอเคนะครับ และแบบที่สามนะครับ ส่งสัญญาณคลื่นวิทยุ เป็นการส่งและรับสัญญาณอินเทอร์เน็ตแบบไร้สายนะครับ หรือว่า Wi-Fi นั่นแหละ นะครับ เป็นมาตรฐานเทคโนโลยีการ ส่งข้อมูลเครือข่ายไร้สายนะมาตรฐานหนึ่งนะครับ ซึ่งปัจจุบันได้รับความนิยมสูงมากนะครับ ก็จะใช้คลื่นอันนึงนะครับ เราจะใช้คลื่นไมโครเวฟ นะครับ ใช้คลื่นไมโครเวฟ อันนี้ ไม่ใช่วิทยุแล้วนะ เป็นไมโครเวฟนะครับ เป็นคลื่นไมโครเวฟความถี่หนึ่งนะครับ ความถี่เฉพาะเจาะจงหนึ่งเราก็จะเห็นว่า Wi-Fi ของเพื่อนบ้านบางคนก็จะมีคำว่า สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับ ห้า กิกะเฮิรตซ์ต่อข้างหลัง อันนี้เป็นช่วงความถี่ที่เรากระจายออกมา เพื่อไม่ให้มัน ไปทับซ้อนกันกับเครือข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่ก่อนหน้านี้นะครับ สัญญาณมันจะได้ลบไม่รบกวนกัน โอเคนะครับ โดยเราจะใช้อุปกรณ์ตัวนี้นะครับในการปล่อย Wi-Fi ออกมานะครับ เรียกว่าเราเตอร์นะ เราทุกคนรู้จักกันดีแหละนะครับ เราเตอร์แต่ละตัวก็จะมีความสามารถในการปล่อยสัญญาณออกมานะครับ เสถียรไหม ส่งได้ไกลไหมนะครับ ราคาก็จะต่างกัน โอเคนะครับ แบบที่สองนะครับ เป็นการสื่อสารโดยการใช้คลื่นไมโครเวฟและทีนี้นะครับ คลื่นไมโครเวฟนะครับ โอเค มันก็เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าตัวหนึ่งนะครับ ที่ใช้ในการสื่อสารทั้งระบบเครือข่ายเคลื่อนที่ แล้วก็หลักๆเลยก็คือเป็นการสื่อสารทางระบบสัญญาณดาวเทียม นะครับ เนื่องจากว่ามันมาส่งในภาคพื้นดินไม่ได้นะครับ มันหลบสิ่งกีดขวางได้ไม่ดีเท่ากับคลื่นวิทยุ เราก็ส่งขึ้นฟ้าเอา ไม่ค่อยมีอะไรกีดขวาง นะครับ สัญญาณก็จะชัดแจ๋วดีกว่านะครับ ก็จะใช้คลื่นไมโครเวฟนี่แหละนะครับ ส่งสัญญาณระบบดาวเทียม โอเคนะครับ ต่อมานะครับ คลื่นที่แสง ตาเรามองเห็นนะครับ visible light นะครับ ไอ้เจ้าตัวนี้มันเป็นคลื่นที่ไม่สามารถทะลุทะลวงสิ่งกีดขวางที่มันทึบแสงได้ นะครับ เราต้องอาศัยวัสดุอย่างหนึ่งที่เรียกว่าเส้นใยแก้วนำแสง นะครับ ในการนำทางมัน ก็จะเป็นเหมือนท่อนำน้ำนะครับ ไอ้แสงนี่ก็เป็นเหมือนน้ำที่วิ่งเข้าไปในท่อนะครับ แต่การวิ่งของมันเนี่ยก็จะสะท้อนกลับไปกลับมาระหว่างผนังท่อ นะครับ ซึ่งจะเป็นลักษณะการสะท้อนกลับหมดของแสง นะครับ ก็สะท้อนกลับไปกลับมานะครับ นี่วิธีการส่งข้อมูลนะครับ ซึ่งไอ้ความเร็วของมันเนี่ยก็เร็วสูงมากนะครับ ก็มีความเร็วโดยประมาณก็สามคูณสิบกำลังแปดเมตรต่อวินาที คือ สามแสน กิโลเมตรต่อวินาทีนั่นเอง นะครับ อินเทอร์เน็ตทุกวันนี้ก็ เหมือนจะใช้เทคโนโลยีอยู่ นะครับในการ ติดตั้งนะครับ นำส่งข้อมูลอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็จะวางท่อเส้นใยแก้วนำแสงนะครับ ตามข้างถนนนะครับ ในการทำให้ ระบบ การส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ ที่มันเร็วมากขึ้น นะครับ ก็ใช้วิธีนี้ ในการส่งข้อมูลนะครับ ส่งได้ไวมากเยอะมากนะครับ ในเวลาสั้นๆนะครับ เนื่องจากว่ามันวิ่งเร็ว สุดท้าย นะครับ สัญญาณที่เราพูดถึงตั้งแต่แรกนะครับ ที่ที่ส่งมานั่นนะครับ มันก็จะมีอยู่สองแบบนะครับ ก็คือเป็นสัญญาณ แอนะล็อกนะครับ เป็นสัญญาณความถี่ ที่เป็น ฟังก์ชันไซน์นะครับ แล้วก็เป็นดิจิตอลนะครับ เป็นสัญญาณ สองสัญญาณเท่านั้นนะครับ ก็คือเป็นสัญญาณเปิดหรือปิดอะไรประมาณนี้ นะครับ แอนะล็อกก็คือเป็น ค่าต่างๆของสัญญาณนะครับ ที่มีความต่อเนื่องกันตลอดเวลาเลย นะครับ เป็นคลื่นรูปไซน์แต่ถ้าเป็นดิจิตอลนะครับ ค่าสัญญาณของมันจะเปลี่ยนแปลงเป็นสองสถานะเท่านั้นนะครับ ก็คือเปิดหรือปิดนั่นแหละนะครับ หรือว่าถ้าเป็นเลขก็จะมีเลขศูนย์หรือเลขหนึ่ง เท่านั้นสองตัวสลับกันไปมานะครับ อันนี้คือรูปร่างของ สัญญาณนะครับ ด้านบนเป็นดิจิตอลนะครับ สัญญาณของมันก็จะมี นะครับ มีหนึ่งนะครับ หรือว่าศูนย์เท่านั้นนะครับ หนึ่งกับศูนย์ นะสลับกันเป็นโค้ด สลับไปสลับมา ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ อะไรแบบนี้ แต่ถ้าเป็นแอนะล็อกนะครับ ข้อมูลของเขาก็จะ ได้ทุกตัวเลยนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จุดหนึ่ง จุดสอง จุดสาม นะครับ ก็คือเรียงต่อกันเป็นข้อมูลที่ต่อเนื่องเลย นะครับ แต่ดิจิตอลไม่นะครับ หนึ่งก็หนึ่ง ศูนย์ก็ศูนย์เลยนะครับ โอเค ในสมัยก่อนนะครับ เราก็ใช้แอนะล็อกนี่แหละในการส่งสัญญาณ นะครับ แต่พอมันมาเจอสัญญาณรบกวนปั๊บ มันก็จะผสมกันนะครับ พอไปถึงปลายทาง มันก็จะมีสัญญาณรบกวนแทรกเข้ามาค่อนข้างจะเยอะนะครับ อย่างเช่นการส่งภาพแล้วก็เสียงผ่าน ผ่านการรับภาพโดยการใช้โทรทัศน์นะครับ ซึ่งเป็นโทรทัศน์แบบจอบวมในสมัยก่อนเนาะ มันก็จะมีจุดนะครับ มีเสียง มีเสียงที่ไม่ค่อยชัดนะครับ ภาพก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ แต่พอเป็นระบบปัจจุบันนะครับ ก็จะเป็นระบบดิจิตอลนะครับ ถูกรบกวนได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเรามีระบบกรองสัญญาณที่ดีกว่า ทำให้สัญญาณต้นนะครับ กับสัญญาณปลายที่ออกมามีลักษณะใกล้เคียงเรียกได้ว่าเป็นแทบจะเป็นสัญญาณเดียวกันเลยนะครับ ที่ประมวลผลออกมา ภาพที่ได้มันก็จะมีความชัดเจนมากขึ้น นะครับ รวมทั้งไอ้ทีวีในปัจจุบันนะครับ ก็จะมีระบบการฉายออกมานะครับ ให้ค่าสีนะครับ ให้ความคมชัดที่มันชัดมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ สอดคล้องกันกับสัญญาณดิจิตอล ดังนั้นทุกวันนี้นะครับ ก็จะใช้สัญญาณดิจิตอลกันส่วนใหญ่แล้วแหละนะครับ แต่ถามว่าแอนะล็อกมีไหมมีนะครับ ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ โอเคนะครับ และนี่ก็เป็นการใช้งานนะครับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ ทั้ง เจ็ด ตัวนะครับ ก็มีคลื่นวิทยุนะครับคลื่นไมโครเวฟคลื่นอินฟราเรดนะครับคลื่นแสงที่ตามองเห็นนะครับคลื่นอัลตราไวโอเลตนะครับ รังสีเอ็กซเรย์นะครับ แล้วก็รังสีแกมมาเจ็ดตัวนี้นะครับ โอเค สุดท้ายนี้นะครับ โอเค ก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับ ที่รับชมมาถึงตอนนี้ วันนี้ก็สวัสดีครับ